ทักทายกันหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราจาก Blank the Series ค่ะเติมคำว่ารักลงในช่องว่างค่ะ
Blank the Series ค่ะ
เอาตัวเองขยับขึ้นมาใกล้ๆไมค์นิดนึงโอเค เป็นยังไงบ้างคะวันนี้เดินทางมาถึง EP สุดท้ายแล้วที่จะได้ดูกับแฟน
พี่ไอซ์
ก่อนเลย
นะ
ก่อนเลยในฐานะ
ในฐานะ มันใจหายค่ะ ใจหายแล้วก็ เราก็มีความสุขในเวลาเดียวกันที่ ทุกคน เดินทางมาถึง EP สุดท้ายแล้ว แล้วก็ ที่สำคัญคือแฟนๆ มากันเยอะมาก มีคนให้ความสนใจเยอะมาก ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่คอยติดตามชื่นชอบชื่นชมในซีรีส์ Blank เติมคำว่ารักลงในช่องว่าง แล้วก็คอย support พวกเราตั้งแต่ต้นจนมาถึง วันจบ EP วันนี้แล้วก็ใจหาย ใจหายมากๆค่ะ แล้วก็เหมือนกับทุกคนที่ว่าไม่อยากให้จบ แต่ว่า มันต้องมีวันจบนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามจะไม่ร้องไห้นะคะ กลัวมัสคาร่าเลอะ
เออคนอื่นล่ะคะ
น้องโย
ก็ เวลาผ่านไปไวมากเลยค่ะ ตอนซีซั่นแรกเรายัง รู้สึกว่าเพิ่งเกิดเมื่อวานอยู่เลย <laughs> แล้วแบบว่า ลืมตามาอีกทีก็จบซีซั่นที่2แล้วดีใจมากๆกระแสตอบรับดีมากก็ต้องขอบคุณทั้งไทยแฟนแล้วก็ inter fan ด้วยค่ะที่ให้ความ ให้กระแสตอบรับที่ดีกับเราด้วย
พี่ไอซ์ค่ะ
โอเค ก็ดีใจมากจริงๆ แล้วก็ ใจหายสุดๆไปเลยค่ะ เพราะว่า มันจบแล้วเนาะอะไรอย่างนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะได้กลับมาเจอกันอีกในเรื่องถัดไปหรือในกิจกรรมถัดไปอีกหลาย
จบแล้ว
ๆ เรื่องค่ะ
เร็วๆนี้หรือเปล่านะเอ๊ะ
เอ๊ะใช่ไหมนะ ใช่ ไม่ปล่อยให้เหงานานค่ะ ไม่ปล่อยให้เหงานาน
เอาจริงอ่ะใช่ยังจำวันที่เพิ่งแบบแต่งตัวมาบวงสรวงได้อยู่เลยอ่ะแล้ววันนี้คือวันจบ last EP แล้วมันไวไวจริงๆอ่ะเหมือนแค่แบบ ไม่กี่วันแล้วมันก็จบแล้วเหมือนเพิ่งไหว้ไปเอง วันนี้ก็เอ้ยดีใจทุกคนที่แบบได้มาเจอแล้วโปรเจกต์นี้มันผ่านไปได้ด้วยดีกระแสตอบรับก็ดีมากๆยังไงก็อยากจะฝากโปรเจกต์ถัดไปในอนาคตใช่ไหมคะท่าน CEO
ฝากน้องๆด้วยนะคะ
ทิ้งปมไว้ตอนEP ก่อนล่าสุดเนาะ วันนี้จะยังไงคะ happy ending ไหมหรือว่าจบด้วยน้ำตา
มันขมนะ
โอ้ ได้ไหม
แต่มันก็
ไม่ขาย
เออ
ขมแต่ไม่ขาย คือ last ก่อนหน้าที่จะถึง EP จบใช่ไหมคะ ก็ มันเป็นเรื่องราวความรักที่มันไม่ใช่แค่คนสองคนแล้วค่ะ ตอนนี้เราต้องมองไปถึงคนรอบข้าง คนที่รักเราแล้วคนที่เรารักด้วย เราก็ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ก็รอดูใน EP สุดท้ายนี้นะคะ
เป็นแฟนจะจิกบอกหรือว่าจะต้องเตรียมทิชชู่คะ
เราทำทั้งสองได้นะ
เราสามารถเอาเบาะมาซับน้ำตาได้ไหมคะ
หรือว่าจะต้องให้พี่ staff
หรือมือข้างหนึ่งจิกมือข้างหนึ่งไอ้นี่ก็ได้ค่ะ
อาจจะต้องให้พี่ staff เตรียมทิชชู่ไว้ให้หน้าโรง
แต่รับรองว่าไม่มีใครเคยเห็นคุณหนึ่งใน part สุดท้ายนี้แน่นอน แบบ ไม่มีใครเคยเห็นแล้วก็ไม่คิดว่าคนอย่างคุณหนึ่งจะทำแบบนี้ได้จริง
อยากรู้แล้วละสิ
พลาดไม่ได้
หนูก็อยากรู้นะ
อยากรู้แล้วละสิ
กระแสตอบรับดีมากจนวันนี้เกิดงานจัดร่วมกับแฟนคลับ
ๆโอ้ยก็ ขอบคุณมากๆนะคะ ทั้ง inter fan ทั้งไทยแฟน แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนที่คอยสนับสนุนพวกเราอย่างดีมาตลอดนะคะ ก็ถ้าไม่มีบุคคลเหล่านี้ก็ทำให้กำลังใจที่พวกเรามีมันก็ไม่มาถึงตรงวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆค่ะ ก็รู้สึกว่า มันไปอย่างที่ฝ้ายบอกทั้งดีใจแล้วก็ใจหายไปในเวลาเดียวกัน ก็ ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าขอบคุณแทนใจที่พวกเรามีค่ะ
วันนี้นอกจากจะดู EP สุดท้ายร่วมกับแฟนๆแล้วมีกิจกรรมอะไรพิเศษพิเศษกับแฟนๆไหมคะ
มีกิจกรรมอะไรไหมคะพี่ไอ
ก็เดี๋ยวเราจะมีโชว์จากน้องๆนักแสดง Blank the Series ด้วยค่ะ แล้วก็ มีสัมภาษณ์พิเศษคุยกันนิดหน่อยข้างใน
แสดงว่าเตรียมโชว์พิเศษมา
ใช
เตรียมค่ะเดี๋ยวรอดูน้องๆได้เลยค่ะเป๊ะเวอร์
่ เป็นเซอร์ไพรส์ค่ะ
ซ้อมมา 3 ปีใช่ไหมคะ
ฮะ
30
ฮะ
30 ชั่วโมง
ซีรีส์เพิ่งถ่ายไปเมื่อไหร่นะ
30 ปี เราได้อะไรจากการสัมภาษณ์ครั้งนี้ ก็มีการซ้อมค่ะ ซ้อมกันหนักอยู่เหมือนกันค่ะ ก็เราก็เต็มที่เท่าที่พวกเราทำได้ค่ะ
นอกจากซีรีส์แล้วความปังในไทย มันดังไปถึงต่างแดนเลย บัตรขายหมดขายหมดด้วยในการดูไปกินไทยกับแฟนๆประเทศอื่นๆเหมือนกัน
ขายหมด
เราไปประเทศไหนกันบ้างนะคะ
ที่กำลังจะไปนี้ก็จะมีฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์มาเก๊า
มาเก๊าค่ะ แล้วก็
นี่ไหน
เกาหลี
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 แล้วก็อีกหลาย ๆ ประเทศที่กำลังคุยกันอยู่ เพราะว่าเหมือนแบบพอมันกระชั้นชิดมันเตรียมงานไม่ทัน
มันเตรียมไม่ทันใช่
เป็นไงคะจะได้ไปเจอแฟนๆอินเตอร์ด้วย
ดีใจค่ะ ดีใจได้เจอกันสักทีค่ะ ได้เจอกันสักที
ที่เขามาหาเรา
ใช่ค่ะ เราก็จะไปหาเขาด้วย
เราไปหาเขาแล้ว
ความพิเศษแต่ละประเทศนะคะแตกต่างกัน ที่เตรียมอะไร
อุ้ย
แต่ละประเทศก็จะมีกิมมิคของนั้นๆอยู่ค่ะต้องรอดู
ต้องรอดู
พวกเราก็ได้เตรียมแบบเป็น special show เป็นอ่ะถือว่าเป็นแบบเซอร์ไพรส์ละกันสำหรับ inter fan
ซึ่งฝ้ายไม่เคยทำอีกเหมือนกัน <laughs> มันยากมากสำหรับให้ฝ้ายไปทำอะไรแบบนี้ฝ้ายแบบเครียดมาก แต่ว่าก็ไม่ได้เกินความสามารถ
แต่พี่ฝ้ายทำได้ดี
แต่ว่า
ใช่ค่ะ
ก็ใช้เวลาพอสมควรค่ะ ให้ฝ้ายตัดผมง่ายกว่า จริงๆ ให้ฝ้ายตัดผมง่ายกว่า แล้วแบบพอฝ้ายเห็นแล้วฝ้ายแบบฮะ ให้ทำแบบนี้จริงๆใช่ไหมแบบ ก็ได้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ทำออกมาได้ดีนะ
ใช่ confirm
พี่ฝ้ายซ้อมเยอะสุดเลย
confirm ค่ะรอดูได้เลยรอดูได้เลย
เราน้องโยเป็นกำลังใจให้พี่ฝ้ายยังไงวะ
จะนั่งดูค่ะ
โยนนั่งดูแล้วก็บอกว่าพี่ฝ้ายเก่งมาก
เก่งมากเนี่ยเพราะว่าหนูเหนื่อยหนูก็เลยให้พี่ฝ้ายไปก่อนเลย
มีเท่านี้เลยจริงๆค่ะ นั่งดูแล้วก็บอกเก่งมากไม่ว่าฝ้าย
แต่หนู ก็ถ่ายรูปให้นะ
จะทำผิดทำถูกเก่งมาก
เก่งมาก
ใช่ค่ะ
แล้วทั้งคู่นั้นเป็นยังไงบ้าง
สนุกเป็นทีม
หนูไม่ต้องห่วงอยู่แล้วค่ะ อันนี้เป็นนักเต้นเท้าไฟ เต้นมาตั้งแต่3 ขวบ
โอ้โห
โอ้โห อุแวะอุแวะออกมาคือเต้นได้เลย
จริงต้องรอดูเลยลายเป๊ะท่าเป๊ะที่สุดในปัตตภี
หนูเป็นคุณครูเป็นเทรนเนอร์ให้อีกทีหนึ่ง
ใช่ อันนี้เป็นเทรนเนอร์สอนด้วย
ใช่
เทรนเนอร์ส่วนตัว
คืออันนี้เป็นเทรนเนอร์แล้ว อันนี้มาเป็นเทรนเนอร์ อันนี้เทรนเนอร์ และเทรนเนอร์ฝ้ายอีกที คิดเอาความยากมันซับซ้อนแค่ไหน
ก็คือแบบ
ไม่แต่พี่ๆทำได้ดีทุกคนเลย
ถ้าจาก 100%ก็คือเหลือมาถึงฝ้ายประมาณ20
นี่อย่างที่ฝ้ายบอกให้ฝ้ายจำ section ในการตัดผมแบ่งผมไปว่ามันง่ายกว่า จริงๆ การเต้นน่ะ
แต่นอกจากเรื่องนี้แล้วเมื่อกี้ที่ spoil ไว้ก็คือ ไม่ได้หายไปจากหน้าจอแน่ๆโปรเจกต์ใหม่
ไม่ได้หายค่ะ ไม่ได้หาย
spoil ได้ขนาดไหนคะ
spoil ได้ขนาดไหนฮะ
ทางไหนคะ
อุ้ยยัง spoil ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
รอติดตามชม มีอีกหลาย ๆ อย่างที่เป็นผลงานของทางน้องๆอะค่ะ ออกมาอีกค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยเนาะใช่ฝากติดตามผลงานน้อง ๆ ด้วยนะคะ
เอางี้ดีกว่าให้พูดถึงแบบขอบคุณถึงตัวละครของเราที่นำพาเรามาจนถึงตรงนี้
จะเศร้านะ
เราไปพูดกันในงานกันไหม อ่ะพูดตรงนี้เรายืนร้องไห้แล้วเพิ่งแต่งหน้าเสร็จเลยอ่ะ
มัสคาร่าไหลเยิ้มเลย
อ่ะถ้าอย่างนั้นก็ขอบคุณแฟนๆแล้วกันเนาะที่แบบว่าทำให้แบบกระแสเราเปรี้ยงป้างขนาดนี้แล้วก็เชิญชวนแฟนๆดู
ค่ะก็
EP สุดท้ายด้วย
ค่ะวันนี้เป็นวันที่ สิ้นสุดการรอคอยแล้ว แล้ววันนี้ก็การเดินทางก็มาถึงแล้วนะคะ วันที่ฉาย last EP นะคะ อันดับแรกขอบคุณ แฟนๆทุกคน ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชน ขอบคุณพี่ไอซ์ด้วย ขอบคุณนักแสดง ทั้งสองคนน้องซ่าแล้วก็โย แล้วก็ขอบคุณพี่วันด้วย ที่วันนี้ทำให้ตัวละครแล้วก็นิยายเรื่องนี้มันสมบูรณ์แบบที่สุด ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจริงๆค่ะ พวกเราก็เต็มที่กันมากๆ แล้วก็ขอบคุณไทยแฟน inter fan ที่คอยสนับสนุน support พวกเรา ก็ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใครอยากเสริมอะไรอีกไหม
อย่างไหม
อย่าเพิ่งร้องนะ
ห้ามร้องนะ
ก็ขอบคุณทุกคนเลยค่ะที่ support พวกเราเป็นอย่างดี พวกเรารับรู้แล้วก็สัมผัสได้ถึงความรักที่ทุกคนมอบให้ค่ะ
จริงๆเด็กค่ายเราอะค่ะ อ่านแฮชแท็ก กันเกือบหมดนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือเห็นที่แบบแฟนๆพูดถึงแล้วก็เห็นที่แบบแฟนๆแท็กน้องๆมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเกือบหมดเลยไม่ต้องห่วงว่าน้องๆจะไม่เห็น
จริง คือสองเช้าวันเย็นเดี๋ยวดูหมดเลย แต่ใช่หนูดีใจทุกครั้งเลยเวลาแบบตั้งแต่งานแรกจนถึงงานเนี้ย เวลามีคนมามีพี่นักข่าวมา ทุกอย่างมันทำให้มันสมบูรณ์ ทุกจริงๆ ทุกวิวใน YouTube ทุกแรงสนับสนุน ทุกคอมเมนต์ที่เห็นอะหนูอ่านหมดเลยแล้วหนูรู้สึกว่ามันเป็น แรงใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้หนูมากๆ แล้วก็ขอบคุณทุก เขาเรียกว่าอะไรนะคะ support ทุกๆแรง support มากๆเลยค่ะมันเป็น หนูจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆด้วยขอบคุณทุกโอกาสด้วยค่ะ
ตัวแทนขอบคุณ inter fan นิดนึงเนาะ inter fan นิดนึง
Thank you you guys for supporting us. Like we will do the best for the next project to like continue the quality for you guys. Thank you.
Love you.
嗯，
ที่เราพูดกันบ่อย
我很感谢你们的支持，我爱你，非常爱你。
ๆบอกไอ้หนี
我爱你。
我爱你
อ่ะสุดท้ายพี่ชายน่าจะอยากได้ยินประโยคนึงขอจากโยโกะละกันที่ว่าอันหนึ่งเวลาแบบ
ขอบคุณนะคะ
เราเอาซีซั่นไหนคะ
เอาแบบ
เออจริงเออจริง
อัปเดตนี้เลยค่ะ
อาหนึ่งค่ะ
มันจะต้องคูณสามเลยไหมคะ
ค่ะ ฮะ
ลองมาลิซ่าคูณสามเลยไหม
คุณสามคะ
น่ารัก
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณพี่ๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ยื่นเฉยๆค่ะ
อ๋อ อ๋อ นึกว่าถ่ายภาพ
ของหัวใจส่งไป เขาได้ส่งแบบ เลยจังเลย
มันเป็นรูป
มันเป็นรูปหัวใจไหมอะ